โอ้โหต้องจับตามองกันล่ะครับว่า สิบโมงเช้า ศบคชุดใหญ่เขาจะมีการประชุมโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและจะเป็นการประชุมผ่านระบบ ซูมนะครับเพราะว่าท่านนายกตอนนี้อยู่ในช่วง
ค่ะ กักตัวอยู่ค่ะ
กักตัว นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ไล่เรียงตั้งแต่เมื่อวานนี้ก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้ทางด้านศบคชุดเล็กเนี่ยเขาก็มีการชงเรื่องและนำเสนอบอกว่าโอ้โหตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันเราควรจะมีการปรับมาตรการสาธารณสุขให้เพิ่มขึ้นนะครับเขาเสนออะไรกันบ้างครับเมื่อวานเขาเสนอว่าควรที่จะมีการจำกัดการเดินทางออกนอกพื้นที่ห้ามการเคลื่อนย้ายระหว่างจังหวัดจะต้องมีการตั้งจุดตรวจกับการเดินทางออกนอกพื้นที่นะครับ การทำงานในที่พัก work from home ต้องมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ห้างร้านสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อตลาดเนี่ยก็จะกำหนดเวลาเปิดปิดเพื่อลดการเดินทางออกนอกบ้านของประชาชน ระบบขนส่งสาธารณะครับต้องปรับเวลาให้บริการคำนึงถึงความจำเป็นของประชาชนเป็นสำคัญข้อเสนอทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาทั้งหมดครับ จะนำเสนอสู่ศบคชุดใหญ่เช้าวันนี้ครับว่าที่ประชุมจะมีมติว่าอย่างไรครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของท่านนะคะ บอกว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ จากการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ มาตรการทุกอย่างที่รัฐบาลจะออกมาเนี่ย จำเป็นจะต้องพิจารณาอย่างรัดกุมค่ะ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง ซึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะต้องส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจต่างๆ ซึ่งท่านเองก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์และความจำเป็นในการใช้แผนเผชิญเหตุเพื่อที่จะกำหนดมาตรการควบคุมโรคที่จะต้องเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นจำนวนมาก แต่ ถ้าไม่ดำเนินการค่ะ มันก็จะส่งผลกระทบให้เกิดความรุนแรงมากกว่านี้ ซึ่งอาจมีความจำเป็นจะต้องกำหนดมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในการจำกัดการเคลื่อนย้าย การป้องกันไม่ให้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรม มีการปิดสถานที่เพิ่มเติม และมีมาตรการอื่นๆที่จำเป็นค่ะ โดยในฐานะผู้อำนวยการศบคนะคะ ท่านก็มีการเรียกประชุมศบคชุดใหญ่ในวันนี้ เพื่อที่จะพิจารณาหามาตรการต่างๆที่ฝ่ายต่างๆเนี่ยเสนอเข้ามา และจะแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบโดยทันทีค่ะนอกจากนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนค่ะ ก็คือช่วยกันดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเอง ครอบครัวนะคะ แล้วก็ ย้ำนะคะว่าความมีสติในการรับข่าวสารในยามวิกฤตแบบนี้เนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยสร้างข้อมูลเท็จต่างๆออกมามากมาย ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ รวมถึงผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการของรัฐด้วยนะคะ ทำให้เกิดความเสียหายของต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยท่านนายกเองก็ฝากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกคนนะคะ ที่ทำงานอย่างเสียสละ และท่านเองสัญญาค่ะ บอกว่าจะดูแลทุกคนอย่างดีนะคะ แล้วก็ ในฐานะที่ท่านบริหารจัดการงานและก็รัฐบาลเนี่ยจะทำงานควบคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ